ครับ มาดูก่อนนะครับ สมเด็จ พิมพ์วัดระฆังนะครับ แต่เป็นบางขุนพรหม ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ ชมก่อนดูก่อน นะครับผมจะถ่ายทำถ่ายให้ใจจ๋าเลยครับ ชมก่อนนะครับ สมเด็จองค์นี้เป็น บางขุนพรหมนะครับแต่พิมพ์วัดระฆังฐานแซม นะครับ แต่เขาเอาไป ทำผงวัดบางขุนพรหมนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะยกขึ้นมาให้ดูจะๆเลยนะครับ ชมก่อนนะครับ ดูสิครับ สวยงามจริงๆนะครับเนื้อเหมือนกับวัดระฆังเลยแต่ไม่เป็นกุบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ฐานแซม นะครับ สวยงามจริงๆนะครับชมกันก่อนดูก่อนนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ เป็นกู เป็นกูผง บางขุนพรหมนะครับ แต่พิมพ์เดียวกันกับวัดระฆังนะครับ แท้เลยนะครับ ชมของแท้กันก่อนนะครับ ดูนะครับดู นะครับสุดยอดเลยนะครับ เก่าแท้ๆเลยนะครับ ถ้าต้องการก็ โทรได้เลยนะครับ มีอยู่สองเบอร์นะครับเบอร์เก่าก็โทรได้แล้วนะครับ ไม่แพงนะครับราคาโควิดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้าเป็นเบอร์เก่านะครับ เบอร์ใหม่ก็เป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งนะครับผมอยู่ร้อยเอ็ด แท้เลยนะครับ สุดยอดสวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูตรงหูตรงไหล่นะครับ ตรงเกศตรงซุ้มนะครับ ของเก่า กูเก่าบางขุนพรหมก็ เป็นอย่างนี้แหละครับ ล้างถูไถไม่ออกนะครับ น้ำไม่เข้าเลยนะครับ นี่แข็งเป๊ะเลยนะครับ ถ้าสนใจก็โทรได้เลยนะครับถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ของแท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าของโลโลของ เจ๊จะมาไล่สดไม่ใช่นะครับ ครับขอบคุณครับ ถ้าชมถ้าดูกันแล้วก็ขอขอบคุณท่านทุกท่านทุกคน นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ